สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง ครอบครัวสายบุญทัวร์ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ เข้ามา รับชมนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในช่วงเย็นนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทุกคนวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ผมและ คุณภรรยาเนาะ เพิ่งเลิกงาน วันนี้ คุณภรรยามาช่วยงานที่ร้านตลาดสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ วันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์ ฟ้าฝนก็ ไม่เป็นใจนะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของใน ช่วงเย็นกันนะครับทุกคน หลายๆจังหวัดผมว่าก็จะ มีฟ้าฝน ตกลงมาแล้วครับทุกคนครับ ณ จุดนี้ที่ผมอยู่ก็คือตลาดสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ หรือว่าสามัคคี สี่สิบหก นะฮะ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้กางร่มอยู่นะ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชม บรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับ วันที่ฟ้าฝนตกน่ะ ผมก็ เห็นใจคุณพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่มาขายของกันในช่วงเย็น วันที่ฝนตกอ่ะ ทุกคนดูดิ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ผม ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับทุกคน เพราะแต่ละร้านน่ะ ของก็ยังเหลือเยอะนะครับ แล้วฝนก็รินมาตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นมาแล้วนะครับ ที่จังหวัด นนทบุรีนะครับทุกคน พ่อค้าแม่ค้าก็ เนี่ยมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าตกบ่ายสามโมงเป็นต้นมา หลายๆ หลายๆคนนะครับที่ที่เขาจะมาวางสินค้าจำหน่ายกันเนาะเขาก็ไม่กล้ามาเพราะว่า ฝนเทกระหน่ำลงมานะครับ ก็เป็นอุปสรรคสำหรับพ่อค้าแม่ค้า เนี่ยฮะที่ผมเห็นแล้ว ก็เห็นใจกันเนาะแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ละร้านก็ยังต้อง ดำเนินต่อไปคือต้องขายของต่อไปนะครับจะขายได้มากได้น้อยก็ต้องขายนะครับทุกคน เนี่ยจะพาทุกคนชมนะครับบรรยากาศ ในตลาด เขาเรียกว่าตลาดนัดตอนเย็นนะครับ ตลาดสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ ทุกคนครับ ผมก็นำไลฟ์สดนี้มาให้กำลังใจแม่ค้านะไม่ได้มา ตอกย้ำหรืออะไรกับแม่ค้าแม่ขายนะครับมาให้กำลังใจกัน แล้วก็ให้ทุกคนได้ชม ผมก็เน้นย้ำฝากเตือนนิดนึงท่านใดที่มีงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วอ่ะ ผมขอเน้นย้ำนะ เกาะให้เหนียวแน่นที่สุดนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับทุกคน อย่าเพิ่งคิดว่า ออกมาค้าขายแล้ว จะได้มากกว่า เงินเดือนประจำที่เราได้ทำอยู่นะครับทุกคน ก็อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ย ค้าขายกำไรก็ได้น้อยนะ รวมไปถึงถ้าเราขายแพงอ่ะ หรือว่าราคาสูงกว่าร้านอื่นอ่ะลูกค้าก็จะไม่ไม่ค่อยมาอุดหนุนร้านเรานะครับทุกคน ผมเชื่อได้เลยนะปัจจุบันเนี่ย หนึ่งอันดับแรกเลยคนที่ซื้อคือต้องเน้นของถูก สองได้เยอะอ่าประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มี งานมีการเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วเกาะให้เหนียวแน่นที่สุดนะครับจนกว่า เราจะสู้ไม่ไหวจริงๆถึงค่อยลาออกนะครับ ยิ่งหน้าเนี้ยเป็นหน้าฝนด้วยทุกคน เนี่ยฮะดูดิ คนเดินก็มีไม่กี่คนนะครับในใน ในการมาจับจ่ายใช้สอยนะ เรียกได้ว่าการทำมาหากินหน้าฝนยากนะครับตามตลาดนะ แต่ก็ต้องเสี่ยงกับ สายไฟครับที่ที่ ที่วางกับพื้นนะทุกคนเนี่ย ก็ คนที่ก็ไม่ค่อยอยากจะเดินนะ จ้า เป็นภรรยาอยากทานส้มตำแล้วก็สั่งไว้ละ นะครับสายไฟนะทุกคนอยู่กันนะจ้าเจ๊จะมาเอาแป๊บนึง โอเคโอเค นะฮะสายไฟก็อยู่กับน้ำก็มีครับเนี่ยฮะก็ ก็เป็นความเสี่ยงนะสำหรับในการเดินตอนแฉะๆนะครับทุกคน
แกงเห็ดสั่งได้นะจ๊ะ
จ้าก็เป็นกำลังใจให้กับ
ไม่เอาเหรียญไป
พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับที่ รวมไปถึงผลกระทบก็มีนะครับสำหรับบางขายโรตีก็ กระทบเช่นกันนะครับ บางทะลุเป้ายังวะเนี่ย ขายทะลุเป้ายัง <laughs> ฝนตกเนอะบางเนอะขายยากหน่อย แต่ลูกค้าก็มา แซวบางขายโรตีนิดนึงนะครับทุกคน เนี่ยถ้าฝนไม่ตกร้านค้าในจุดแต่ละจุดตรงเนี้ยเขาก็จะมี สินค้ามาวางจำหน่ายกันเยอะเนี่ยฮะทุกคน ถ้าฝนตก ก็ถือถือได้ว่า ร้านค้าก็จะหายคนซื้อก็จะหายด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะมีอยู่แค่เนี้ยวันนี้ครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมไลฟ์สด เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตาม ช่อง ครอบครัวสายบุญทัวร์เพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยเห็นไหมคน เนี่ยสายไฟที่ที่โยงมาเนี่ยบางทีก็เสี่ยงนะท่านใดที่เดินตามตลาด ก็เน้นย้ำว่า ถ้าเปียกน้ำเราก็เดินข้ามนะอย่าไปเหยียบแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง วันนี้ผมก็ นำบรรยากาศตลาดช่วงเย็นเนาะ ในวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้ก็ สิ้นเดือนแล้ว แม่ค้าทะลุเป้ายังวันเนี้ย
ฮะ
ขายทะลุเป้ายัง
เป้าสิขาดแล้วตอนนี้เป้าข่อยไม่เฮ็ดเป้าได้ โอ้ตายตายตายฝนเนี่ย
ลูกค้าก็หาย เนาะ
ลำพังไม่ฝนตกก็เงียบ
เออ
เจอฝนอีกสาหัสสากัน
อันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ ฝากร้านนิดนึงก็ได้เผื่อคนอยู่แถวนี้มาจะได้อุดหนุนกัน
เอาอะไรคะ พริกแซ่บแซ่บ
แม่ค้าบอกว่า
ยี่สิบบาท
ลูกค้าก็เงียบอะเนาะอย่างว่าเนาะ ฝนก็ตกด้วย
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้อง ใช้ชีวิตกันต่อไปเนาะ
เป้าสิทะลุแล้วค่ะตอนนี้บ่ตายกับค้างเหลืองจ้า
<laughs> ไม่ตายก็ค้างเหรียญ แม่ค้าว่าไว้อย่างนั้นเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วล่ะนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะตกทั้งคืนนะวันเนี้ย
น่าจะทั้งคืน
นะ มันมาตั้งบ่ายสามแล้วเนี่ย เออ ก็สู้ๆกันไปนะครับสำหรับอาชีพค้าขาย ท่านใดที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็ เกาะให้เหนียวแน่นที่สุดนะครับสำหรับ การงานของเรานะครับทุกคน นะครับ ฟ้าฝนนะคืออุปสรรคในการค้าขายของแม่ค้าจริงๆนะครับเนี่ยฮะทุกคน อย่าลืมนะเน้นย้ำว่าถ้าไปตลาด นัดต่างๆที่ว่ามีสายไฟแบบเนี้ยสวัสดีครับ ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> เติมพลังเติมพลังโอเคเผื่อด้วยนะครับสวัสดีครับเป็นลูกค้าประจำผมครับ ร้านค้ามีแค่นี้จริงๆครับทุกคน คุณแม่ค้าผักบอกว่าเป้าที่แตกแล้วว่างั้น <laughs> อุ้ยก็ครับ วันนี้ผมมาให้กำลังใจแม่ค้านะครับ สำหรับแม่ค้าแม่ขายที่ ค้าขายอยู่ที่ตลาดสมบูรณ์ทรัพย์แห่งนี้นะครับ ตลาดช่วงเย็น ในวันอาทิตย์แห่งชาตินะฮะ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นมาแล้วนะครับสำหรับฟ้าฝน ป่านนี้ก็คง ไม่มีวี่แววที่จะหยุดนะก็จะ ทยอยแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าร้านค้ามาน้อยแสงสว่างก็อาจจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้เปิดแฟลชในเครื่องนะฮะ ร้านค้ามีแค่นี้จริงๆครับทุกคนวันนี้ วันนี้ผมก็ไลฟ์สด แบบสั้นๆก็แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าร้านค้ามี มีไม่เยอะวันนี้ครับ สวัสดีครับพี่ไปลุยสู้ๆ <laughs> ครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมไลฟ์สด อยู่ในขณะนี้ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตามช่องครอบครัวสายบุญทัวร์เพิ่มเติมด้วย ไปเจ๊เรียบร้อยแล้วมา ผมจะกลับละ พยายามจะกินส้มตำ เดี๋ยวเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะหาตังค์ก่อน ตังค์ยังไม่ครบ อ่ะโอเคเจ๊ขอบคุณครับนี่ได้ส้มตำแล้วมื้ออาหารมื้อเย็น เจ๊ใจส้มตำอร่อยมากๆนะครับ อยู่ทางตลาดสมบูรณ์ทรัพย์นะครับสามัคคีสี่สิบหก อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะยุติไลฟ์สดแล้วนะทุกคน วันนี้ให้ เอฟ ซี ได้ รับชมบรรยากาศ เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะในวันที่ฝนตกนะฮะ เป็นกำลังใจให้กัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เอาแล้วตามแม่อยู่ในรถเป็นในรถก่อนนะเนอร์วินเนอร์วินเนอร์ มาเร็ว
คุณแม่เลิกงานแล้ว ผมก็ให้คุณภรรยาเกาะ เกาะมนุษย์เงินเดือนให้เหนียวให้เหนียวแน่นที่สุดนะบอกคุณภรรยาว่าให้อดทน ในการทำหน้าที่ในแต่ละวัน ให้ดีที่สุด เพื่อครอบครัวนะถ้าเราไปหางานใหม่อ่ะ ถ้าเจองานที่บางครั้งเจอเพื่อนร่วมงานที่ เอาเปรียบกันอ่ะประมาณนั้นนะก็เราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับทุกคน เนี่ยฮะก็คือ งานทุกอาชีพก็ ก็มีอุปสรรคอยู่แล้วครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เรานี่แหละว่าจะอดทนได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ท่านใดที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะเน้นย้ำว่าให้เกาะให้เหนียวแน่นที่สุดนะครับอย่าเพิ่งไปลาออกนะในยุคปัจจุบันเนี่ย งานค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ เราได้งานใหม่ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ แล้วเราจะเสียดายงานเดิมที่เราเคยทำอยู่บอกโอ้เราไม่น่าลาออกเลย มาเจอที่ใหม่โอ้ลำบากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน สำหรับไลฟ์นี้ผมก็จะขอยุติไลฟ์สด ไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ การหน้าเดี๋ยวผมไปไลฟ์ที่ไหนก็จะนำไลฟ์สดมาฝากให้กับ ทุกคนได้ได้รับชมอีกนะครับ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมไลฟ์สดในไลฟ์นี้ทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา กดติดตามช่องครอบครัวสายบุญออนทัวร์ เพิ่มเติมด้วยนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันอีกนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอยุติไลฟ์สด ไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ